วันนี้เราก็อยู่ที่ร้านขนมจีนชื่นอุรา ร้านที่มีผักเป็นท็อปปิ้งเยอะแยะไปหมด เยอะจริงๆนะเนี่ยแค่เอาผักอะไรมั่ง
นี่
ผักสลัด
ไม่อันนี้ไม่รู้จักอันนี้ไม่เคยกินลอง
มะเขืออะไรวะ
ไม่รู้มะเขือยาว
มีไข่ต้มมีอะไรด้วย น่ากินไหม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 
ๆได้มาลองแล้ว
เออ นี่แหละนี่แหละ แต่เราเอาผักหน่อยเดียวนะผักแค่นี้พอ
ที่เราเหมือนโต๊ะนักเรียนเลยอะ
มีขนมถ้วยตรงนี้ด้วยไหน ใช่
ชิมหน่อยสิ
ประมาณเนี้ย ขอบคุณครับ
อืม
แซ่บไปจ้ะคนที่รักจ๋า
อืม
แจม
ได้ได้ได้
เออ นี่ก่อนเลย อือขม มาลองกัน
ทำไม่ได้ของน้ำแข็งน้องเขา ขึ้นมาโอ้
อร่อยอยู่
ก็ขอกินขอกิน
อร่อยอร่อย กินเลยให้ไม่เป็นไรเขาไม่ถือ
มีปลาร้าไง
อืม น้ำยาอะไรไม่รู้ขมมากเลย
อ๋อ
เขากินมะละ จัดว่าเงือกจะบอกให้
ได้อยู่ปะ
มับเขาให้ มดซื้อห่อกลับบ้านด้วยจะบอกให้